ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เปิด ห้า อันดับราศีดวงดีประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าราศีต่อไปนี้ ในเดือนตุลาคมจะมีแต่คำว่าร่ำรวยเงินทอง รอรับความปังความเฮง มีโชคมีลาภล้นมือ คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา ดีทั้งเรื่องการงาน ความรัก การเงิน ว่าแต่จะมีราศีไหนบ้างไปเช็คกันเลยค่ะ ราศีสิงห์เป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องของการงาน ในบางคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จครั้งใหญ่สำหรับคุณ ในส่วนของการเงินนั้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากหลายช่องทาง มาจากความสามารถของคุณเองค่ะ สายมูเตลูสำหรับชาวราศีสิงห์ คือสร้อยข้อมือปีเสีย ลายดอกไม้สีน้ำเงิน จะช่วยเสริมสิริมงคลในด้านการงานการเงิน จากที่ดีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป ราศีกุม ดวงโดดเด่น มีความก้าวหน้า ดวงความรวยมาเยือน หากก่อนหน้านี้เคยพบปัญหาหรืออุปสรรคปัญหาเหล่านั้นจะเริ่มคลี่คลายลง มองเห็นทางออกมากขึ้น ถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณเลยค่ะ สายมูเตลูสำหรับชาวราศีกุม คือสร้อยข้อมือตัวเลขมงคลหกเลข หก หมายถึง มีอำนาจ บารมี เสริมดวงให้กับผู้ที่ครอบครองให้มีอำนาจบารมี ราศีกัน ชาวราศีกัน มีแนวโน้มจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่อง ซึ่งเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในช่วงแรกอาจจะมีเหนื่อยไปบ้าง แต่ก็สามารถผ่านพ้นปัญหาหรืออุปสรรคไปได้ ในเรื่องของการเงินจะสามารถหมุนเงินได้คล่องขึ้นกว่าเดิม มีเงินใช้สอยไม่ขาดมือเลยค่ะ สายมูเตลูสำหรับชาวราศีกัน คือกรอบรูปมังกรเลขแปด เชื่อว่ามังกรคู่สามารถช่วยปกป้องคุ้มครองผู้คนจากสิ่งชั่วร้าย เสริมความแข็งแกร่ง ความสำเร็จ และโชคลาภให้กับชีวิต ความหมายของมงคลมังกรคู่ได้แก่ หนึ่ง อำนาจบารมี สอง ความมั่งคั่ง โชคลาภ สาม ความสำเร็จ สี่ ความเจริญรุ่งเรือง ห้า ความรักความสัมพันธ์ที่ดี หก สุขภาพที่ดี และ เจ็ด การคุ้มครองป้องกันค่ะ ราศีมีน ก่อนหน้านี้นั้น คุณเคยมีปัญหาในเรื่องการเงิน ในปักนี้การเงินจะค่อยๆดีขึ้น มีความคล่องตัวดีขึ้นจากเดิมมากๆเลยค่ะ พยายามบริหารจัดการเงินให้ดี ในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของความรัก อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ความรักราบรื่น ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ สายมูเตลูสำหรับชาวราศีมีน คือหลวงปู่ทวด ช่วยเสริมสิริมงคลในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายต่างๆ ราศีตุล ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งโอกาสของคุณเลยค่ะ มีเงินเข้ามารัวๆ หากก่อนหน้านี้เคยติดขัดในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะคลี่คลาย หมุนเงินได้คล่องขึ้น ในส่วนของเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ความรักราบรื่น จนใครๆก็แอบอิจฉาคุณเลยค่ะ สายมูเตลูสำหรับชาวราศีตุลคือ สัญลักษณ์ infinity ค่ะ ช่วยเสริมดวงความรักให้กับชาวราศีตุล รวมความหมายดีๆจาก infinity ที่หมายความว่าไม่มีที่สิ้นสุด เปรียบกับความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ